ครับ กรณีถ้าเกิดเออแม่สีเนี่ยฉีดออกนอกกระป๋องนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ นะฮะ ครับมาที่หน้าจอนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม maintenance นะครับ คือสีแดงนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกแม่สีที่มันฉีดเฉียงนะครับยกตัวอย่างเป็นแม่สีขาวเบอร์หนึ่งนะครับ ให้เราเลือกที่กระบอกที่หนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นไปที่คำว่าทำความสะอาดนะครับ อ่ากระบอกแม่สีนะครับ จะเลื่อนมาสู่ที่ตำแหน่งให้เราสวิตช์นะครับ อ่า เครื่องเปิดฝาออกนะครับ ตำแหน่งเบอร์หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ ผ้าสะอาดนะครับ หรือฟองน้ำนะครับ เช็ดบริเวณด้านใต้
ได้ครับผมใช่ครับผมถ้าอย่างเป็นเครื่อง
นะครับ เช็ดตรงนี้นะครับ บริเวณด้านใต้อย่างนี้
ต่างๆ
นะครับ
อยู่ที่ก็ทำได้
นะครับ
และอย่างแก้เฉดสีเนี่ยทำที่เชดได้เลยครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่เดี๋ยวนะ
เนี่ยเนี่ย
ว่า เมื่อกี้ผมแจ้งว่าคุณเขาบอกไม่เป็นไร
ครับ
ไม่แน่ใจเขาบอก
บริเวณนี้นะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะ บริเวณนี้จะต้องสะอาดนะครับ นะครับ